ในโลกปัจจุบันครับทุกแพลตฟอร์มบนโลกโซเชียลนะครับทำได้ง่ายๆเพียงผ่านมือถือแค่เครื่องเดียวครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ไอราพต ศรีสุชาติจาก Wisdom Media นะครับวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มือถือบนโลก Online ครับ ครับผมแพลตฟอร์มแรกที่จะมาแนะนำนะครับก็คือแพลตฟอร์ม TikTok ครับปกติบน TikTok เนี่ยเขาจะประมวลผลเป็นลักษณะของการดูแบบแนวตั้งนะครับคอนเทนต์ที่จะเอามาทำใน TikTok เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอนเทนต์ง่ายๆนะครับแล้วก็ต้องการความรวดเร็วเพราะว่ามันจะต้องทำให้ตามกระแสให้เร็วที่สุดฉะนั้นมือถือนะครับ trick ในการถ่าย TikTok เนี่ยง่ายๆสั้นๆครับคือ 1 คุณต้องถ่ายแนวตั้งครับแบบนี้ 2 ครับยืนถือนิ่งๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เฟรมมันสั่นเท่านี้คุณก็จะได้คอนเทนต์บน TikTok ที่สวยงามแล้วครับ แพลตฟอร์มที่2นะครับนั่นก็คือแพลตฟอร์มของ IG นะครับ IG จริงๆมีหน้าที่อย่างเดียวคือเรื่องของการโชว์ภาพครับฉะนั้นมือถือเครื่องนี้แหละครับที่จะทำให้ IG ของคุณมีภาพที่สวยงามได้นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นฟังก์ชันในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าเป็นการถ่ายแบบ Portrait หรือว่าการถ่ายแบบ Landscape ซึ่งจริงๆแล้วฟังก์ชันพวกนี้ฝังอยู่ในมือถืออยู่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะเอาแอปพลิเคชันเข้ามาเสริมก็ได้นะครับอย่างที่2ครับที่มือถือเครื่องนี้ใช้กับ IG ได้นั่นก็คือเรื่องของการแต่งสีภาพครับทุกวันนี้ครับ มือถือสามารถที่จะแต่งสีได้แบบเหมือนคล้ายๆกล้อง DSLR เลยนะครับหน้าที่ของ IG เนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วว่าแพลตฟอร์มนี้มีการโชว์ภาพเป็นส่วนใหญ่นะครับมือถือจึงเป็นสิ่งสำคัญและมือถือทุกวันนี้จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากแล้วก็ยิ่งดีขึ้นทุกวันเพราะว่ามันมีฟังก์ชันใหม่ๆขึ้นมาให้คุณได้ลองเล่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ แพลตฟอร์มสุดท้ายนะครับที่ทุกคนคิดว่ายากที่สุดนะครับนั่นก็คือแพลตฟอร์มของ YouTube นะครับทุกคนจะคิดว่าเอ๊ะมือถือสามารถถ่ายวิดีโอลง YouTube ได้ไหมผมบอกได้เลยนะครับว่าได้ครับแล้วเจ้ามือถือเครื่องนี้แหละครับที่จะทำให้วิดีโอของคุณมีประสิทธิภาพแล้วก็มีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายสิ่งสำคัญที่ผมจะมาพูดวันนี้นั่นก็คือ trick ในการถ่ายวิดีโอกับมือถือครับ trick ง่ายๆข้อ1ครับการถ่ายวิดีโอกับมือถือลง YouTube 1 คุณต้องถ่ายแนวนอนครับ2ครับ คุณจะถ่ายแบบลากยาวไม่ได้ คุณจะต้องถ่ายแบบเป็น cut เป็น cut เป็น cut แล้วมุมนะครับมุมกว้างอย่างเดียวก็ไม่ได้คุณต้องมีการสลับมุมเช่นกว้างบ้างแคบบ้างนะครับคุณก็สามารถที่จะไปโหลดแอปพลิเคชันที่เป็นโปรแกรมตัดต่ออัตโนมัติแล้วคุณก็เอา footage เหล่านี้ยัดลงไปเลยครับเท่านี้เองครับคุณก็จะสามารถได้วิดีโอลง YouTube ของคุณ แบบง่ายๆแล้วครับ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามือถือเพียงแค่เครื่องเดียวเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ Online ได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับแล้วอย่าลืมนำ trick ที่ผมบอกเนี่ยไปใช้กันนะครับ